ขอบคุณครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับการเริ่มต้นในเช้าวันใหม่นะครับเราเข้าสู่เดือนที่10นะครับหวังว่าเราหลายคนก็ยังไม่หมดเนื้อหมดตัวไปกับโปรโมชั่น10 10นะครับ <laughs> เราก็อยู่ในบรรยากาศของช่วงสิ้นปีแล้วนะครับปลายฝนต้นหนาวเนาะนะครับบรรยากาศความหนาวก็เริ่มปรากฏให้เราเห็นบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับต่างจังหวัดหลายๆที่ก็ เริ่มส่งรูปมาอวดกันว่ามีหมอกลงแล้วมีความหนาวมาเยือนแล้วนะครับก็เป็นบรรยากาศที่เรารำลึกถึงหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของเราพระคำของพระเจ้าตอนนี้ก็เหมือนกันครับช่วยให้เราคิดถึงชีวิตของเราในบางเรื่องบางขณะในฐานะที่เราดำเนินชีวิตอยู่หัวข้อในเช้าวันนี้จากพระคัมภีร์ตอนนี้ครับบอกว่าสร้างเนื้อสร้างตัว นะครับและก็สิ่งที่เป็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เราสามารถพยายามที่จะทำให้เรา มีบางสิ่งบางอย่างในชีวิตนะครับเราก็คิดถึงเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวในชีวิตของตัวเราเองนะครับการสร้างเนื้อสร้างตัวคือการที่เราพยายามทำให้เรามีบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้นหรือให้มันมากขึ้นและก็สิ่งนั้นก็จะเป็นของเราในวันใดวันหนึ่งเช่นเราอยากจะมีบ้าน เราก็สร้างเนื้อสร้างตัวใช่ไหมครับแล้วก็ผ่อนมันไปในวันหนึ่งมันก็เป็นของเรานะครับเราก็เป็นเจ้าของและมีสิ่งของอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เราพยายามให้นั้นได้มันมานะครับก็เป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวของเราให้เกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นปกติทั่วไปของชีวิตของมนุษย์เราทุกๆคนที่อยู่ในโลกนี้เราอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวของเรา ขึ้นมาเพื่อที่เราจะมีบางสิ่งบางอย่างในอนาคตนะครับนะ ก็ชีวิตของเรานั้นเราก็มีแรงจูงใจหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับที่จะทำให้เราสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะครับมีบทเรียนที่ทำให้เราคิดถึงเรื่องนี้ก็คืออย่างที่หนึ่งครับเราสร้างเนื้อสร้างตัวของเราด้วยแรงผลักดัน นะครับหลายคนอาจจะมีแรงผลักดันจากชีวิตตั้งแต่วัยเด็กหลายคนอาจจะมีความใฝ่ฝันในอนาคตจึงมีการสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาด้วยแรงผลักดันพระคัมภีร์ในข้อที่4ได้บอกว่าข้าพเจ้าเห็นว่าการตรากตรำทุกอย่างและความชำนาญในการงานทุกอย่างมาจากความริษยาของคนที่มีต่อเพื่อนบ้านของตนนี่ก็อนิจจังด้วยคือกินลมกินแล้ง นะครับภาพนี้เราพระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าเห็นว่าที่เรามาทำแบบนี้ที่เราเป็นแบบนี้นะที่ผมเป็นผู้เทศนาที่ท่านเป็นพยาบาลที่ท่านเป็นคุณหมอเป็นเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เราสร้างเนื้อสร้างตัวมาจนถึงทุกวันนี้เพราะความอิจฉาริษยาเพื่อนบ้านจริงหรือเปล่า มันเป็นคำถามที่น่าคิดเนาะ ทำไมพระคัมภีร์ตอนนี้ใช้คำว่าเพราะจากความริษยาของคนที่มีต่อเพื่อนบ้าน นะครับ คำว่าริษยาในที่นี้นะครับถ้าเรามองในมุมลบมันก็จะหมายถึงแง่ลบใช่ไหมครับการอิจฉาคนอื่นเนาะแล้วก็การที่มองคนอื่นในแง่ร้าย นะครับเห็นคนอื่นมีสิ่งที่ดีแต่เรากลับไม่ชื่นชมยินดี นะครับเรากลับอิจฉาแต่ว่าคำว่าริษยาในที่นี้ภาษาที่กษัตริย์ซาโลมอนใช้นะครับมันหมายถึงแรงผลักดันของชีวิตครับไม่ได้มองในมุมในแง่ลบว่าจะต้องเป็นการอิจฉาริษยาความผูกพยาบาทแต่มันเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราจะตะเกียกตะกายก้าวไปอีกขั้นหนึ่งของชีวิตของเรา เราไม่ได้มองคนนั้นด้วยความอิจฉาแต่เรามองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขามีสิ่งนี้เขาได้สิ่งนี้เขาเป็นคนดีเขาทำสิ่งที่ดีเขาได้สิ่งที่ดีเราอยากมีเหมือนเขาบ้างมันเป็นแรงผลักดันให้กับชีวิตของเรา แต่ถ้าเรามองในมุมของความริษยามันจะเป็นในแง่ลบแต่ถ้าเรามองในมุมของการผลักดันมันจะเป็นแง่แม่บวกในชีวิตของเรา มันหมายถึงเอาความสำเร็จของคนอื่นเป็นแรงผลักดันในชีวิตของเราที่จะ มีสิ่งต่างๆด้วยการสร้างเนื้อสร้างตัวของเราไม่ใช่เกิดจากการริษยา พี่น้องครับแรงริษยาทำให้เราทำสิ่งต่างๆอย่างขมขื่นอกตรมนะครับไม่มีความสุขเนาะแรงผลักดันจะทำให้เราทำในสิ่งต่างๆอย่างสัตย์ซื่อซื่อตรงจริงจังจริงใจแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีด้วย แรงผลักดันสร้างให้เราเข้มแข็งแต่แรงริษยาอาจจะทำให้เราอ่อนแอลงไปเรื่อยๆก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากลับมาคิดหวนถึงชีวิตของเรานะครับเราคิดถึงการสร้างเนื้อสร้างตัวของเรามาจนถึงทุกวันนี้ เราทำด้วยสิ่งใด นะครับคิดถึงแรงผลักดันที่มันเกิดขึ้นที่เรามีอยู่ ในพระคัมภีร์พูดถึงครอบครัวหนึ่งที่ชื่อว่ายาโคบ ยาโคบมีลูกทั้งหมด12คน นะครับ ในบรรดาลูก12คนนี้ก็เกิดมีความอิจฉาริษยากันเกิดขึ้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเขาริษยาต่อชีวิตของโยเซฟซึ่งในขณะนั้นเป็นลูก คนสุดท้องของยาโคบก่อนที่เบนจามินจะคลอดออกมานะครับแล้วก็พี่น้องเหล่านี้ก็ทำให้เกิดการทำลายชีวิตแม้กระทั่งพี่น้องของตัวเอง นะครับด้วยความเกลียดชังนี้โยเซฟถูกพี่ชายโยนลงไปในบ่อนะครับแล้วก็ขายไปให้กับคนต่างชาติ แต่ว่าโยเซฟคนนี้ที่ถูกทำร้ายด้วยแรงริษยาเขาไม่ได้โต้ตอบบรรดาพี่ชายด้วยแรงร้ายหรือความขมขื่น แต่เขาให้อภัยเลือกที่จะให้อภัยบรรดาพี่ชายของเขาและให้ชีวิตของเขาเกิดแรงผลักดันในการสร้างเนื้อสร้างตัวชีวิตของเขาขึ้นมาใหม่แม้ว่าเขาจะอยู่ในต่างแดนแม้ว่าเขาจะอยู่ในกับคนที่ไม่รู้จักแม้ว่าเขาจะอยู่กับคนที่อาจจะรังแกกีดกันข่มเหงชีวิตของเขา แต่เขาก็สร้างชีวิตขึ้นมาด้วยแรงผลักดัน นะครับมากกว่าใช้แรงริษยา มีพี่น้องสองคนครับคนหนึ่ง แต่งงานแล้วมีลูกแล้วส่วนพี่ชายนั้นอยู่ตัวคนเดียวนะครับ วันหนึ่งพี่ชายก็บอกโอ้น้องเราเนี่ยเนาะ แต่งงานมีครอบครัวมีลูกมีภรรยามีภาระที่ต้องดูแลนะครับเราจะทำยังไงดี ตกเวลากลางคืนมาพี่ชายก็ครับก็ไปที่ยุ้งฉางของตนเองก็ตักข้าวเปลือกใส่กระสอบแล้วก็แบกไปแล้วก็แอบไป เทไว้ที่ยุ้งฉางของน้องชายเนื่องจากบ้านอยู่ติดกัน <coughs> ส่วนน้องชายก็คิดว่าเอ๊ะพี่เราอยู่ตัวคนเดียวไม่มีใครดูแลนะ เราจะช่วยพี่ยังไงดี น้องชายก็ขึ้นไปยุ้งฉางของตนเองก็ตักข้าวเปลือกใส่กระสอบของตัวเองก็แบกเอาไปเทใส่ไว้ในยุ้งฉางของพี่ชาย ทำกันอย่างนี้วันแล้ววันเล่าจนกระทั่งวันหนึ่งสองคนก็แบกข้าวแล้วมาเจอกันกลางทาง <laughs> นะครับ ทั้ง พี่ชายและน้องชายต่างก็รู้ดีว่า แต่ละคนคิดอะไรและทำอะไร นะครับทั้งสองคนก็โยนกระสอบข้าวทิ้ง แล้วก็โผล่เข้ากอดกัน นะครับ สองคนนี้ ใช้ชีวิต และสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยแรงผลักดัน กับสิ่งที่อยากให้คนอื่นมีความสุข อยากให้คนรอบข้างมีความสุข พี่น้องครับพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าบุคคลที่รดน้ำเขาจะได้รับการรดน้ำวันนี้ถ้าเราสร้างเนื้อสร้างตัวของเราด้วยแรงผลักดัน มันจะทำให้เรามีชีวิตที่มีทิศทางมีชีวิตที่มีความสงบและ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยพระพรที่มาจากพระเจ้า อย่างที่สองครับ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการลงมือทำ พระคัมภีร์ในข้อที่5ได้บอกว่าคนโง่งอมืองอเท้าและกินเนื้อของตนเอง นะครับคำว่าคนโง่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือหรือว่าคนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะครับคนโง่ในพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงว่าความหมายก็คือคนที่ไม่มีความเข้าใจในการใช้ชีวิต นะครับคนที่ไม่ยอมแม้จะทำอะไรเลยแม้ว่าเขาจะมี ร่างกายครบถ้วนสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ถ้าเขาขี้เกียจสักอย่างหนึ่ง เขาก็ไม่ทำอะไรก็ได้ และพระคัมภีร์มองภาพคนแบบนี้ว่าเป็นคนโง่คือคนที่ไม่ยอมเข้าใจในการใช้ชีวิตแบบง่ายๆก็ไม่ยอมเข้าใจ นะครับไม่ยอมทำอะไรที่เป็นปัจจัยพื้นฐานของชีวิตเขาจะไม่ทำทั้งนั้นภาพของพระคัมภีร์ให้นิยามคนแบบนี้ว่าคนโง่ นะครับและสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคืออะไรครับเขากินเนื้อของตัวเอง คนกินเนื้อของตนเองคืออะไรครับคือการทำร้ายตนเองโดยไม่รู้ตัว นะครับแม่มันจะไม่รู้ตัวได้ไงถ้าเกิดคนทำร้ายตัวเองนะเราหยิกตัวเองเรายังรู้สึกเจ็บ นะครับแต่คนที่พระคัมภีร์พูดถึงคนโง่ในที่หมายถึงว่า เขาไม่ยอมทำอะไรเลยสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นคนที่ทำร้ายตนเองไม่มีใครคนอื่นทำร้ายเขามีแต่ตัวเขาเท่านั้นที่ทำร้ายตัวเขาเอง นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการสร้างลูกให้สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นตั้งแต่เด็กๆนะครับก็ควรจะต้องให้เขาฝึกฝนและทำบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวของเขาเอง ไม่ใช่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับนักจิตวิทยาเด็กได้กล่าวไว้ว่าถ้าเราจะสร้างเด็กสักคนหนึ่งหรือลูกของเราให้เติบโตขึ้นเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นคนที่ดูแลงานการได้ดีเป็นคนที่มีจิตใจที่มั่นคงเข้มแข็งต่อการทำงาน นะครับเขาบอกว่าควรจะมอบหมายงานที่เป็นประจำให้เด็กได้ทำ ไม่ใช่ให้ทำแบบกิจกรรมชั่วครั้งชั่วคราวเช่นคุณพ่อ คุณครูบอกว่าพรุ่งนี้ต้องส่งการบ้าน ส่งภาพกวาดบ้าน <laughs> นะครับแล้วก็กวาดบ้านแล้วก็ส่งให้ครู อันนี้ไม่ใช่การมอบหมายที่เป็นประจำแต่การมอบหมายที่เป็นประจำคือทุกเย็นวันอังคารนะลูกลูกจะต้องล้างจาน ทุกเย็นวันศุกร์หนูจะต้องมีหน้าที่ในการกวาดบ้าน นี่เป็นภาพของการสร้างเนื้อสร้างตัวของเด็กขึ้นมาเพื่อให้เขาเติบโตและเข้มแข็งโดยการได้ลงมือทำด้วยตนเอง ไม่ใช่ให้ใครมาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผมเชื่อว่ากว่าที่เราแต่ละคนจะมาถึงจุดนี้ได้จุดของการสร้างเนื้อสร้างตัวของตัวเราเองตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้ ท่านคิดว่าการลงมือทำเอง ที่เราทำเองทุกอย่าง มันให้คุณค่ากับเราอย่างไรบ้าง เรารู้สึกภูมิใจไหม เรารู้สึกชื่นชมยินดีไหม มองกลับไปแล้วเรารู้สึกว่าโอ้เราทำสิ่งนี้ด้วยตัวของเราเอง เราเรียนหนังสือเราทำงานเราคิดเราวางแผน เราได้ลงมือทำ ด้วยตัวของเราเอง มันสร้างความภาคภูมิใจให้กับชีวิตของเรา นะครับมีคุณพ่อคนหนึ่งครับ เขาก็รักลูกชายมาก นะครับทุกๆครั้งที่เขาหิ้วอะไรมาจากที่ทำงานหรือจากข้างนอกนะครับลูกชายของเขามักจะวิ่งไปหา พอวิ่งไปปุ๊บลูกชายก็จะบอกว่าคุณพ่อครับเดี๋ยวผมช่วยหิ้วครับ คุณพ่อด้วยความที่รักลูกก็จะไม่ให้ลูกหิ้วของพวกนี้เลยโอ้ไม่เป็นไรลูกของมันหนักเอาไม่เป็นไรลูกไม่ต้องทำเอาไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวพ่อทำเอง นะครับ ภาพก็จะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งเด็กโตขึ้น นะครับแล้วก็วันหนึ่งเมื่อคุณพ่ออายุแก่ลง นะครับเด็กคนนี้รู้ว่า คุณพ่อไม่ให้ไปยกของ และเมื่อคุณพ่อแก่ตัวลงคุณพ่อก็ยกของหนักๆคุณพ่อก็ยกมาลูกคนนี้เป็นไงครับ ไม่ยอมไปช่วยพ่อยกของเลยเพราะเขาฝังใจว่าพ่อไม่ให้ทำ เพราะตั้งแต่เด็กๆเขาไม่ได้ถูกสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาด้วยการให้ลงมือทำ นี่เป็นสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้และก็นำมาเป็นแรงผลักดันและก็เตือนตัวเองว่า ชีวิตของเรานั้น เราสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ด้วยการที่เราได้ลงมือทำและมันเป็นความภาคภูมิใจ เช่นเดียวกันครับการได้ชีวิตนิรันดร์ก็เป็นการสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างหนึ่งในชีวิตของคนเรา หลายคนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพ แต่แน่นอนครับพระเจ้าได้ให้พระเยซูคริสต์มาตายแทนเราก็จริง พระองค์ชำระความผิดความบาปให้กับเราเพราะสิ่งนั้นเราทำด้วยตัวเราเองไม่ได้ แต่เราจะได้รับชีวิตนิรันดร์และสร้างเนื้อสร้างตัวฝ่ายวิญญาณของเราขึ้นมาได้ก็โดยการที่เราต้อนรับพระเยซูคริสต์ด้วยตัวของเราเอง ซึ่งมันจะทำให้มีคุณค่าและมีความหมายต่อเราในอนาคต อย่างที่3ครับเราสร้างเนื้อสร้างตัวของเราด้วยความพอดี พระคัมภีร์ในข้อที่6ได้บอกว่าสิ่งของกำมือหนึ่งที่ได้มาด้วยความสงบก็ดีกว่าสิ่งของสองกำมือที่ได้มาด้วยการตรากตรำและการกินลมกินแรง ทุกท่านครับเป็นความพอดีที่อยู่ในหลักคิดหลักปฏิบัติที่ถูกต้องเป็นความพอดีที่เราไม่เข้าข้างตัวเองนะครับเราปฏิบัติอย่างพอดีพอดีให้กับตัวเราเองแต่ถ้าเราเข้าข้างตัวเองนะครับเราจะมีหลักคิดที่ไม่ถูกต้องเช่นถ้าใจเราผอมไอศครีมหอมๆก็แค่สลัดอะไรเงี้ยนะครับมันก็ทำให้รู้สึกว่าแหมเราเข้าข้างตัวเองในทางที่ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะครับนะแต่สิ่งที่เราจะทำก็คือเราสร้างเนื้อสร้างตัวของเราให้อยู่ในความพอดีความพอดีเนี้ยมันคือหลักคิดหลักปฏิบัติให้เราไปได้อย่างถูกต้องตามวิถีที่มันควรจะเป็น คำว่าหามาได้ด้วยความสงบหมายความว่าหามาได้ด้วยความที่ไม่วุ่นวายไม่เป็นภาระมากเกินไปไม่หามาจนเกินความจำเป็นของชีวิต นะครับ สิ่งของสองกำมือหมายความว่าของสองเท่านะครับอาจจะมากกว่าที่จำเป็นและมันก็เหนื่อยมากถ้าเราจะหาของทั้งสองเท่าให้กับชีวิตของเรา ตัวคนเดียวหรือครอบครัวเราคนเดียวแน่นอนบางคนอาจจะบอกว่าฉันหาเพื่อที่จะ ให้ตัวเองสบายในอนาคต แต่สิ่งนั้นมันเกินความจำเป็นของเราหรือไม่ พระคัมภีร์ในข้อที่7ที่8จึงกล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าหันมาพิเคราะห์สิ่งอนิจจังภายใต้ดวงอาทิตย์อีกเรื่องหนึ่งคือคนหนึ่งอยู่ตัวคนเดียวไม่มีบุตรหรือพี่น้องแต่เขาตรากตรำไม่หยุดตาของเขาไม่เคยอิ่มความมั่งคั่งเขาไม่เคยคิดว่าข้าตรากตรำและอดใจจากสิ่งที่ชื่นชมเพื่อใครกันนี่ก็อนิจจังและเป็นเรื่องสามานมันหมายความว่าบางคนทำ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 จนกระทั่งตัวเองไม่เคยไปเห็นแสงสีอะไรที่มันสวยงาม ไม่เคยให้รางวัลอะไรกับตนเองไม่เคยไปดูธรรมชาติที่มันจะสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่หรือฟื้นร่างกายจิตใจของตัวเองขึ้นมาใหม่ฉันทำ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 อยู่เรื่อยๆและคำถามก็คือเอ๊ะฉันอดใจสิ่งที่น่าชื่นชมเพื่อใครกัน และที่สำคัญคือเขาอยู่ตัวคนเดียวด้วย ผมเจอสองตายายคนหนึ่งเนาะในสมัยที่ผมทำงานอยู่ที่สะพานเหลืองนะครับสองตายายนี้เขาจะขายของตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายๆนะครับผมก็คิดว่าเขาจะหยุด แต่ไปซื้อของตอนเย็นเขาก็จะเข็นอีกชุดหนึ่งออกมาขายตั้งแต่เย็นไปจนถึงดึกทำอย่างนี้ทุกวันไม่เคยมีวันหยุด ตอนเช้าเขาจะขายน้ำเต้าหู้ไปจนถึงสายๆ นะครับไปจนถึงสายๆตอนเที่ยงเขาจะขายพวกอาหารตามสั่ง นะครับจนบ่ายพักสักชั่วโมงหนึ่งเพื่อเตรียมของแล้วตอนเย็นก็ขายต่อไปจนถึง 3-4 ทุ่มอย่างนี้ทุกวันทุกวันไม่มีหยุด จนกระทั่งทุกวันนี้ผมผ่านไปที่เดิม สองคนนี้ก็ยังทำแบบนั้น แต่ผมสังเกตว่า เขาไม่ได้มีความสุข เขาไม่เคยยิ้มให้กับลูกค้า เขาไม่เคยยิ้มให้กับใครเมื่อไปซื้อของของเขา เขาอดสิ่งที่น่าชื่นชมเพื่อใครกัน พระเจ้าสั่งให้คนอิสราเอลเก็บมานาที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารวันต่อวัน วันนี้ไปเก็บ พรุ่งนี้ไปเก็บ มะรืนนี้ไปเก็บ วันต่อวัน นะครับ แต่บางคนไม่เก็บ วันรุ่งขึ้น นะครับ บางคนเก็บเกิน ก็เน่าเสีย นะครับ มันเกินความจำเป็นเกินความพอดีไป และในวันที่ 6 พระเจ้าบอกว่าให้เก็บเป็น2เท่านะ เพราะวันที่ 7 สบาโตเนี่ย มานาจะไม่หล่นลงมา บางคนก็ไม่เก็บ ก็ไม่มีกิน พระเจ้าสอนให้เรามีความพอดีพอดี พระเยซูตรัสว่าอย่ากระวนกระวาย ให้เรามองสิ่งที่เห็นให้เป็นพร อย่ามองหาสิ่งที่ขาดให้เป็นความทุกข์ยากลำบาก พี่น้องครับ ในพระเยซูคริสต์พระองค์มีความพอดีของชีวิต และเราจะได้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ด้วย นี่คือการเชิญชวนของพระองค์ที่ทรงเชิญให้เราทั้งหลายมาสร้างเนื้อสร้างตัวทั้งในด้านร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดนำทุกท่านที่จะมีเวลาคิดถึงการสร้างเนื้อสร้างตัวของเราทั้งในฝ่ายร่างกาย ทั้งในฝ่ายจิตวิญญาณ ด้วยการ 1. สร้างตัวเองด้วยแรงผลักดัน 2. สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการลงมือทำ 3. สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยความพอดี และในเรื่องความพอดีเรามีแบบอย่างของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 ที่สอนให้เราในเรื่องความพอเพียง ไม่ได้หมายถึงให้เรามีพอใจแค่เล็กๆน้อยๆแต่ให้เรารู้จักที่จะมีอย่างพอเพียงกับชีวิตของเรา มีมากพระองค์บอกว่าก็ให้ขายหรือไม่ก็แบ่งปันเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวของเรา วันนี้เราได้จัดรำลึกถึงพระองค์ท่าน และผมเองก็อยากจะรำลึกถึงพระองค์ท่านด้วยบทกลอนนี้สั้นๆบอกว่า พอเพียงพอใจด้วยจิตสดับ มากพอแบ่งสุขทุกรู้ รำลึกพอเพียงด้วยใจสู้น้อมนำสู่สร้างตัวแต่พอดี ในใจใคร่ครวญยังนึกถึงเกียรติก้องกังวานอยู่ถวิลหาเทิดทูนคำสอนใช้นำพาสู่สร้างชีวิตจ้าเจิดจรัสนิรันดร ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาพระองค์เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่สูงสุดและพระองค์ทรงสอนให้ข้าพระองค์หลายใช้ชีวิตในโลกนี้สร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาเพื่อข้าพระองค์หลายจะมีแบ่งปันจะมีเพื่อที่จะดำรงไว้ที่จะสามารถเรียนรู้ถึงความหมายของชีวิต และสิ่งที่สำคัญพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์หลายสร้างเนื้อสร้างตัวฝ่ายจิตวิญญาณเพื่อจะ ได้รับสิ่งที่ดีในอนาคตขอพระเจ้าอวยพรบุคลากรทุกท่านที่นี่ในการทำงานตลอดทั้งวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรโรงพยาบาลของพระองค์ที่นี่ที่จะเกิดผลที่พระเจ้าจะทรงโปรดแตะต้องรักษาผู้ป่วยทุกคนที่มาที่นี่ให้รับการรักษาให้หายเสริมกำลังให้กับ เจ้าหน้าที่ทุกๆคนได้รับการอวยพรอย่างมากมายที่มาจากพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานทุกอย่างนี้ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักอันใหญ่หลวงเปรียบห่วงนากระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชนคนราคี อาเมน พระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ